ก่อนรับชมคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดติดตาม กดกระดิ่งและกดไลค์ให้ช่องของเราด้วยนะครับ อินเดียพิจารณาออกกฎหมายให้คริปโตเป็นสินทรัพย์แล้ว รัฐบาลประเทศอินเดียเตรียมพิจารณาออกกฎหมายให้ cryptocurrency เป็นสินทรัพย์ หรือเป็นสินค้าโภคภัณฑ์แล้ว อินเดียจะออกกฎหมายกำกับ cryptocurrency รัฐบาลอินเดียดูเหมือนว่าจะมีการออกกฎหมายมาเพื่อกำกับ cryptocurrency แล้ว โดยสื่อข่าวของอินเดียได้เปิดเผยว่า รัฐบาลนั้นอาจจะจัดประเภทให้ cryptocurrency นั้นเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ และเตรียมพิจารณาจะเก็บเงินภาษีคริปโต รวมถึงพิจารณาว่าจะใช้งานมันอย่างไร อ้างอิงจากรายงานของ The Economic Times การจัดประเภทให้คริปโตเป็นสินทรัพย์โภคภัณฑ์นั้น นั่นหมายความว่าคริปโตในประเทศอินเดียจะไม่ได้เป็นเงินตามกฎหมาย ไม่ได้มีสถานะที่จะใช้แทนเงินได้ ซึ่งรายงานได้เปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่ก็จะพิจารณาการใช้งานของลูกค้าปลายทางเป็นเคสๆไป การใช้งานคริปโตในอินเดียนั้น มีการนำกระบวนการทำความรู้จักลูกค้าหรือ KYC เข้ามาด้วย รวมถึงมีมาตรฐานด้านการบัญชีเข้ามาร่วมด้วยเช่นกัน ส่วนการเก็บภาษีนั้นก็จะคล้ายๆกับภาษีของการทำธุรกรรม เกี่ยวกับหลักทรัพย์ที่นำไปใช้งานกับหลักทรัพย์ด้วยเช่นเดียวกัน นักลงทุนในอินเดียรอกฎหมายรับรองคริปโตมานานแล้ว โดยรัฐบาลอินเดียนั้นได้มีท่าทีที่เปลี่ยนไปต่อตลาดคริปโต ไม่ได้มีความชัดเจนว่าจะออกกฎหมายมารองรับ หรือห้ามใช้งานคริปโตหรือไม่อย่างไรดี แต่ประเทศก็ได้ยกเลิกกฎหมายเกี่ยวกับการแบนไม่ให้ธนาคารพาณิชย์ให้บริการทำธุรกรรมคริปโตไปเมื่อไม่นานมานี้ อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่ารัฐบาลของอินเดียนั้นจะไม่ได้มีการห้ามการทำธุรกรรมเกี่ยวกับ cryptocurrency โดยตรง แต่นักลงทุนต่างก็รอกฎหมายที่ชัดเจน เพื่อมารองรับให้ผู้ใช้สามารถใช้งานคริปโตได้อย่างสบายใจ อันที่จริงแล้วการลงทุนคริปโตในประเทศอินเดียนั้นค่อนข้างจะสูง ตลาดคริปโตในประเทศอินเดียเองก็กำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ในเวลานี้น่าจะมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ 6.5 พันล้านดอลลาร์แล้ว โดยเมื่อร่างกฎหมายล่าสุดได้ทำการบังคับใช้ คาดว่าจะเป็นการรับรองให้ชาวอินเดียนั้น สามารถใช้บิตคอยน์หรือเหรียญคริปโตอื่นๆได้ โดยมีภาครัฐเข้ามาดูแล ซึ่งอาจจะผลักดันให้การใช้งานบิตคอยน์หรือเหรียญคริปโตอื่นๆในอินเดียมีมากขึ้นในอนาคตอีกด้วย